โมเดลที่เราไป
แต่ตรงนี้ไม่ต้องกดลงนะ
คุยกัน
เรามาจากโน้นไหม
เรานี่เราไปนู่นกันเฮ้ยมันจะไปไหนล่ะ
นั่นเนี่ย ไม่เราทางนี้
เฮ้ย
เราต้องลงไหม
เราลงทางนี้
เราต้องลงเลย
เอาแล้ว
ลงลงแล้วเมื่อกี้เรามาจากทางนี้
แต่พอเราไปจากนี้
เออเรามาทางนั้น
พี่ไม่มาทางนี้ทีไง
แต่ว่าก็น่าคิดนะไม่ เพราะว่านี่มันเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหม
เอาไหมจ๊ะ
เออไม่อันนี้ก็ได้จ่ายทุก
ลงมาจากทางนี้ พอว่าวุฒเพราะทางนี้เพื่อที่ไปทางนู้นแล้วถึงจะมาจากทางนู้นได้อย่างง่ายอ่ะ
เพราะว่าพี่วุฒิมาทางนี้ เพราะว่าจนจะไม่โคกตรงโน้
อ๋อแสดงเมื่อกี้พี่มาขึ้นเข้ามาถูกแล้วแล้วกันนั้น
จนจะนี่ก็เรียกแบบนี้ดิ
ขึ้นเขาไหม
ฮะไม่ถูกไปทางเดิมไม่แล้วนะ
ไม่โทษมันไปทางเดิมเลยนั่นนะ
ไม่ช้าก็ถ้าไปทางนั้นแล้วเราไม่มีทางไปทางขึ้นได้แล้วเลย
ผมปลูกผมปลูก ผมปลูกริบบิ้นครับ
เดี๋ยวเรามาทางนี้เหรอ
ใช่
แต่
ใช่
ค่ะ
ผมจำไม่ได้ครับ
เรามาจากนั้นโมเดล
ใช่เพราะว่า
ก็ตอนปลูกอะมันมันมืด
เวลาตัวเอง ใช่
ตอนปลูกมันมืดอยู่ใช่ไหม
ตัวเองต้องเลี้ยวถึงจะพูดแต่ไปพูดอันนู้น
ให้พี่วุฒิ ใช่แล้วบอกให้พี่วุฒิ
อันนู้นมันอยู่ตรงนู้น
ผูกติดเล่นนี้เขาจะได้รู้ว่าไปเล่นนี้
พอตัวเองจะมาทางนี้ไม่ได้
ไม่เรามาทางนี้เรากับพวกตรงนี้ได้
ใช่
ไม่ตรงนี้จะไป
นี่ไงเรือแบบนี้ไง
ค่ะ
น่ามาทางนี้ไปกันเท่านั้น
ไม่ น่าแกจะมาผูกตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าไม่รู้ไปทางไหน
น้อง
แต่ว่าแต่เนี้ยสันนิษฐานแบบเนี้ย
ใช่ พอตัวเองพูดข้างนี้
เดี๋ยว
ตัวเองมาจากนี่พูดข้างนี้
เดี๋ยวจำเดี๋ยวจำ
เอามี
โมเรา
มีมีอะไรจะพูดไหมครับ
เออสมมติว่าอูติดใกล้วิ่งมาจากข้างนี้มันน้องเขาหวาใช่ไหมอ่ะจะมาพูดตรงนี้ไม่ใช่แต่อันนู้นแล้วอ่ะ
เพื่อนผูก น่าไปกันสองคนนะ ก็อันนี้แบบเรียวแบบยังไง เรามาจากทาง
เรามาทางดูนั่นเรียงมาดิ
เราแรกนึกหัวยาวได้ไหม
มันมีแขกไม่มาอย่างเดียวอ่ะ
เยะเละคนน้ำเทพีลงมานั่นแหละ
ซึ่งมันมี
นั่นคือเยะแล้ว
มีไม้ไผ่ด้วย
ไอ้ลูกกำบนนู้ไม่ใช่ตรงนี้
น้องน้องมั่นใจทางนั้นใช่ไหม
อ่าโอเคตามน้อง
ไปไปไป
กูนำไม่
เชื่อเนาะ
เออแบบนี้ต้องเปลี่ยนหัวหน้าแล้วเว้ย
ตกลง ตกลงคลิปนี้จบที่น้องอะไรนะมารินใช่ไหม
มาดิน
อันนี้คือเราเราเปลี่ยนผู้นำกลางกลางลำใช่ไหม
เราเปลี่ยนหัวหน้าไม่แล้วไป
มั่นใจนะ เอาซึ่งความเป็นจริงที่น้องว่าเวลาวิ่งมา วิ่งมาแล้วก็จะพูดทางนั้นก็ขึ้นมาจากนี้
อันที่สุดทางขึ้นนี้
เนี่ยขึ้นล็อบ
ไม่
ขึ้นล็อบครับเมื่อกี้เราลงมาทางนี้ เอา <laughs> ไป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  เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องมาบันปือ ประสบการณ์ครั้งนี้เป็นไงบ้างครับพี่
สุดยอดค่ะ
สุดยอดครับ ระหว่างทางเป็นไงบ้างครับเส้นทาง
หลง
ลง <laughs> วิ่งยากวิ่งง่ายอุปสรรคเยอะไหมครับ
เอ่อวิ่งไม่เท่าไหร่แต่ว่าผู้ชำนาญเส้นทางเขาชำนาญเส้นทางมากเลย
ต้องบอก
ตอนนี้กลับไปที่บ้านพี่วุฒิคงรู้แล้วใช่ไหมว่าใครเป็นผู้นำ
<laughs> พี่มาคิดไงถึงได้ตามครับ
อ่าผมตาม
ทั้งๆที่เคยรู้ประวัติอยู่
<laughs> คืออย่างนี้นะครับผมอ่าถ้าไปไหนเนี่ยอยากให้สาวหลงเนี่ยเนี่ยต้องพาไปที่แบบนี้ครับ
<laughs>
จะได้ใช้เวลา
<laughs> รับรองมันหลงแน่
หมายหมายถึงเราด้วย
<laughs> เราก็หลง
<laughs> จับที่เท้าอย่างเดียวนะแต่ว่าเดี๋ยวไปหลักดอข้างล่างก่อน Sports Science by Coach Son คลิปนี้เป็นบรรยากาศพาวิ่งในการฝึกซ้อมการวิ่งเทรล เรามาหลังเพื่อนแล้วนะครับผม <laughs> ก็เป็นบรรยากาศสายเทรลเข้าป่าสวนยาง เก้าสิบ นาที คุณอมรรัตน์กำลังทำอะไรครับ คุณอมรรัตน์
กำลังกั้นทางครับ
กำลังกั้นทาง
กั้นทาง
แล้วแล้วแล้วตอนที่คุณมาคุณคุยกับสมาชิกว่ายังไงครับ
คุยบอกว่าให้ปักให้ผูกริบบิ้นไว้ด้วย
แล้ว
ถ้าเกิดว่าเป็นทางหลายแยก
แล้วตอนนี้
ตรงนี้มันมีอยู่สองแยกให้สับสน ไม่มีริบบิ้นครับ
<laughs> แล้วเราจะทำยังไงต่อครับ
เราน่าจะตรงไปตามความรู้สึก <laughs> แต่
<laughs> ตอนนี้เราตอนนี้สิ่งที่เราตอนนี้สิ่งที่เรากังวลคืออะไรครับ
กลัวคนหลัง กลัวคนหลังสองคนครับ
อ๋อ เรายังมี
อ่า เด็กน้อย
เด็กน้อยกับผู้เฒ่าวัยเยาว์ <laughs> อีกสองคน
<laughs> ผู้ใหญ่ กลัวว่าจะหลงทาง
แต่อีกประมาณหกคนนำหน้าเราไปแล้ว ตั้งแต่เช้ามืด เราเดินไปเดินมากังวลหลังพะวงหน้ากลายเป็นว่าอยู่ตรงกลางไม่ไปไหน
เออ เราอยู่ตรงกลาง
โอเคเราตัดสินใจที่จะ
ไปต่อข้างหน้าแต่ว่าเรา
ไปต่อด้วยการไปตรง
หักไว้นะ
เราหักไว้นะครับผมเรากำลังเดินเส้นทางอังกอร์
เราหักไว้ หวังว่าจุฑาจะเข้าใจ
ครับ คลิปในช่วงเช้าเราอาจจะไม่ได้เห็นอะไรนะครับยังมืดอยู่
พี่สาว เราแค่ต้องรอเขาให้มั่นใจ
เราแค่กำลังพิจารณาว่า จะกลับไปจุดเดิมเพื่อเจอกับ
เพื่อนั่งรอ
ผู้ตามอีกสองคนหรือว่าจะไป
ใช่
ข้างหน้าเพื่อหาผู้นำที่ล่วงหน้าเราไปแล้ว
น้องท่ายไว้นะตรงนี้จะได้ยืนยันบิวเราทำไมไม่พักริบบิน
อ้าวนะครับได้ยินชัดเจนนะครับ
น้องท่ายช่องเลยฟืบตรงนั้นกับตรงนี้
<laughs> อ๋อนี่ไงถูกแล้ว
ใช่ตรงตรงนี้แกเราโดดแล้วไหมอ่ะ
ใช่แล้ว ตรงนี้ที่เราโดดข้ามกัน เรามาถูกแล้วแต่เราไม่กล้ามาเมื่อสักครู่
น้องนี่พวกอ่ะ ที่อะไรอ่ะ
ใช่ใช่เรามาถูกแล้วนี่คือเส้นทางเดิมที่เป็นโขดหินแล้วก็มีน้ำไหลตอนนั้น แล้วก็เราก็เลี้ยวขวา ใช่ไหม
ไม่ไม่เราไม่ได้ไปทางนั้น
ใช่ใช่ไหม
อ๋อ
เราต้องเลี้ยวซ้ายเดี๋ยว
ครับ ริบบิ้นไม่มีเช่นเคย
<laughs> นะครับ
เราไม่น่าจะเลียบนั่นไปหรอเราเลียบนั่นไปหรอ
เพราะนั้นเราไปทางนี้นะเลี้ยวขวานะ
ว้าว
ประวัติศาสตร์นี่มันหลอกกังนะพี่ ก็ด้วย สภาพเส้นทางและการสื่อสารหรือ วิสัยทัศน์ ในการมองเห็นในช่วงเช้า มีความคลาดเคลื่อน หลงกันนิดหน่อย
ช่วยจะใช่ เอา จะไปทางไหนล่ะ ทางน้ำเลยนี่มึง
เอา แล้ว
เดินย้อนมาใส่ฮะ
ฮะ
เดินย้อนมาใส่
ไหนนี่กล้าลงไหม
มานี่ขึ้นเลยเลย
เอาเนี่ยละ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราสัมผัสที่มันเกิดอะไรขึ้น
เออมันก็อะไรขึ้น
เราหลงกันหลายรอบแล้วนี่
ทำไมเกิดอะไรวะอุดบอกกับเป็นไม้กำลังเดินกลับ
ก็เดินกลับซึ่งเดี๋ยวเจอกันแล้ว
พวกเอาขวด ขวดน้ำว่างยา บอกว่าให้ไปทางนี้วะที่จริง ไม่มีสัญญาณบอกว่าห้ามไป ไปทางขวดน้ำว่างยาวะ
แล้ว
สองคนนั้น
จัด นี่คือทางทางลงกันทางลง
แล้ว
เออ
แล้วเรา
ถ้าทางนู้นขึ้นไปก็เหมือนก้อยไปรอตรงนู้นก้อยว่าเมื่อไรก็จะมาสักที
เออ
เราไปคายกันตรงไหน
เนี่ยเดี๋ยวเจอกันแล้ว
แล้วเขาบอกว่าพี่มาร์คกลับไปแล้วจังหวะ
นั่นแหละถึงถึงออกมาก่อน เออให้เจ้าหนอนไม่ใช่
แล้วได้ว่าใกล้ยุแค่พิวแล้ว
เอา อะ
เออแล้วผมไม่ใช่มีทางนี้นี่นะใช่
เราทางกลับไปนะ
ไม่ใช่นี่นี่จ้ะ
นี่คือทางกลับ นี่มันทางขึ้น
ไม่ไปดูอ่ะ
เออ
เดี๋ยวต้องไปดูระหว่าง
นายพิวุฒิทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมานี่ทำไมเลยทำไมเนี่ยขึ้นต่อเลย
ตอนนี้คือทางกลับไง
ฮะ
กูจะมาหาเราไปอ่ะ เอาหัวเราติดใจ
มา
เดี๋ยว ตกลงเฮ็ดอยู่ในใครเนี่ยเฮ็ดอยู่ในใคร
นาน นกนานนกนาน
แล้วแล้วกูถือล่องต่างหน้าไปใกล้กันนะนั้น
เฮ็ดกระเทหัวหลาก
มาหัวลาล่องลาว
หัวหลากหัวหลากนี่
แกเรือน้องป้ามาน้องป้ามันหัวลาเลยนะ
ซึ่งเราก็หยิบ น้องป้ามันจะเจอน้องป้ามันน้องชุกยัง เราก็หยิบก็หยิบ เจอน้องป้ามันน้องชุกยัง
ไม่เบนบิวดารับเลยเยอะ
ไปก่อนเลยก่อนไปก่อน
ปามปามไปเอาเลยปาม
ไปก่อนเลยขึ้น
ก็ยังว่าปามพันลง มาถึงทางนั้นเลยมัน
ไอ้นั้นขึ้นไปเลยเลยพี่มัด
มันขึ้นไปนะ
ครับ
อ๋อ
นั่นไม่ใช่ทางกลับนี่คือทางกลับนะ
ไอ้นั้น
รับทางที่เราสตาร์ทมานะ
อ๋อไปไป
เออจะทำขึ้นบันไดตาม
ไม่เลยเรียกถุงให้มือเราก็มานั่นเนี่ยจะมาไกลนะ
ใช่เมื่อกี้ที่ทำไอทีมัดอ่ะ
อ่านี่นับตรงขึ้น
นี่ต้องขึ้นเนินนั้นแล้วเว้ยโน่นจะไล่ลงมาเดี๋ยวพี่คิดลงมา
นี่ไม่พิษนะเรากลับมาทางกลับรอมากมารอบทางนะ
ด้วย
มา
อันไหนไอ้ ล็อกหลาว
โอ้ลงแล้ว
ไปคนละทางมั้ย
แล้วแล้วประมาณนี้ก็ไปต่อเลย
อันนี้คือขาขึ้นนี่
เนี่ยขึ้นล็อบ
ไม่
ขึ้นล็อบกลับเมื่อกี้เราลงมาทางนี้ เอา <laughs> ไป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  เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องมันบันปือ
น้องกับน้องมารีนั่นก่อนมาโน่ทางมา
มาถึงไหนเดี๋ยวเราลงมาทางนี้
ไม่ไม่มาถึงว่ามาทีเละ
โดทางโด ผมเดินมาทางนี้มาเดียว
อ๋อไม่ใช่ค่ะครับ
ทางนี้เออซึ่งซึ่งเราเรากลับเรากลับทางไหนทางนี้
ข้ามาทีเละ
นี่เราต้องกลับทางนี้
อ๋อเราไอ้นี่มันลงนะเราก็ไปทางลงไง
อืมไม่เรากลับทางนี้หรือทางนี้ขึ้นไปเข้าลาว
อ่า
นี่เห็นไหมลูก
เพราะว่าริบบินมันน้องตอนน้องไปกับน้องมารีน่ะน้องดูริบบิน
อ่า
เออฟ้ามือใช่ไหม
นี่เดี๋ยวริบบินอยู่ซ้าย
ไม่ตอนพูดกัน
อ๋อตอนมาอันที่บินต้องอยู่ฟ้ามา
ไม่ไม่ตอนเรามาเรามาจากนี้ใช่ไหม
ใช่เรามาจากนี่เมื่อกี้
ไม่
โมเดลโมเดลนี่เดี๋ยวผมเดินมาเมื่อกี้
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หัวเช้าหัวเช้า
ใช่ไหมนอนตะกี้
หัวเจ้าใช่ไหม
หัวเช้านี่คือที่พิวุฒโพ
ใจอะไรพอเราพูดเอง
ว่าเช้าอันเราขึ้นทาง
เฮ้ยเดี๋ยวหัวเจ้าเราเหมือนมาหลังนี่
นี้
เออเรามาทางนี้ตึ้ง
เออ
นี่ไม่ใช่ทางมา
ไม่ไม่ไม่
ตึ้งวันนี้เรามานี่
ไอ้เพื่อนมาจะทางนี้ เดี๋ยวนะเพื่อนยืนยันว่าทางนี้ไม่ใช่ทางมา
ไม่ไม่จำได้แล้ว
ห้ามตรงนี้ห้าม
ตรงนี้ว่าเช้าอันเราขึ้นทางนี้
เพื่อนจะไม่กลับไปทางนี้อีกแล้ว
ใช่
ว่าเช้าเราขึ้นทางนี้เพราะว่าผีพูกตรงนี้
ว้า
เออ
ถ้างานเราต้องลงทางนี้
แล้วโมเดลเรามาทางนั้นอยู่อะ
กันไปว่าเราพิษแต่พิษ
ก็เนี่ยถูกขอทางนี้พิษลงมา
เออ
ทางนี้ไม่ใช่แน่นอนข้อ
แล้ว
นั่นนั่นเราพิษเราเพแยกที่
รองพอเพื่อนเพิ่งมา
แย่ที่มันมีช่องมามันก็ต้องมาทองอีก
ไม่มันจะมีแยกลุยอยู่
ใช่
ตรงเรื่องที่มัน
การเลือกทางนี้ทางเดียวกันนะ
ไม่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 
ไม่ทางนี้คือทางกลับนะ
เนี่ยนับจำได้แล้วต้นมาพันนี้ไหม
ไม่เลยเดี๋ยวลงมาทางนี้
ทางนี้คือทางกลับ
อ้าวมึงมาเด้
ใช่ เนี่ยเราเดินมา
กลับไปไหนกลับ
กลับไปรถ
เมื่อกี้
ขึ้นเข้า
แล้วมีทางไหม
เนี่ยตอนที่พี่วุฒิมา
อยาก
ทุกมารุ่น
อย่างนี้นะบอกว่าอย่าผูกตรงโน้น
เล่นน้องว่ายัง
ตอนที่มีแม่ไพ่
เดี๋ยวมันเลี้ยวโน้นให้ผูกฝั่งนี้
ดูฟุตเลย
คิดตั้งแต่ตอนมีไม้ไพ่กันอยู่แบบนี้เราต้องตรงไม้
ตอนคืนนะ
ตอนขึ้นทางนี้เรากลับทางนี้
เอาไปไปไป เราไปทางนี้กันแล้วกันนะถ้าว่าลงกันลงกันทางเป็นทีนี้ เราจะอยู่ด้วยกัน
อย่างน้อยเราอยู่ทีเดียว
ไม่นะป้ามาชุด
แล้วนี่ไม่เข้าใจทำไมคนพ่อถึงไม่จำเนี่ย
เมื่อเช้ามาอย่างนี้ เมื่อเช้ามาอย่างนี้
จำเรื่องมันจำไม่ได้
อะไรอะครับเนี่ย
พูดแบบนี้ก็แสดงว่าให้น้องขึ้นไปทางนี้
ก็เลย
ถูกถูก
ก็เลยเราเรา
ไม่ตอนกลับ
ตอน
เราเรา
ไปเราไปโน้น
นี้คือทางกลับ
ไปทางนู้น
อืม
ถูกแล้ว
อืม
เออ
นี่คือทางกลับ
ทางนี้นะทางนี้ทางนี้
แต่ว่าทางโน้นน่ะผิด
บอกว่า
อีอีลงทางนี้ปืนแล้วเราเพิ่งมาจากทางนี้ดิ
ทางนี้ห้ามอยู่แล้ว พี่ว่าพี่ก็เข้าใจแล้ว
เราเราทำไม่ได้แล้ว mission นั้นแต่ว่าเราจะไม่ลงเราลงแล้ว
แล้ววันเดี๋ยวเราจะลาฟัง
นี่เราไล่ฟังเราเข้าใจแล้วนี่เราเห็นอันนี้น้องต้นแต่เราไม่เห็นนั่นถึงเราพ้นมานี่แต่เราต้องไปนู่นกับเขา
เออ
นี่คือทางจุดเปลี่ยนของเราคือเราเราเข้าใจของเราเลยนะ
อ๋อนั่นนั่นนั่นคือ
ไม่นะคิดว่าทำไมนาไม่เห็นแม่ครับนี่กลับ
ถูกต้องเพราะเธอไปนี่ใช่ไหมถูก
ไม่ฟังฟังก่อนฟังก่อน
ใช่
ต้อง
เออ
ท่านเข้าใจแล้วพี่ไปทางนี้ด้วย
ใช่
ใช่ถึงพีเอ็มไปทางนี้กับน้องต้นเพราะเข้าใจว่าลิบบินเนี่ย
จับเทียมนี้
คือเรามาจากทางนี้ถูกไหมถึงจะเห็นอ๋อลิบบินไปนี่
อ่า นั่นโคตรน้ำใครน้อง
ก็
คนนั้นน้อง
เออก็โทษ
ถึงชาตินั้นไม่เห็นอันนู้นนะเพราะมันมืดอยู่
แต่ว่า แล้วมันจะมีอยู่อันนึง
ไม่น้องต้นเราไม่เห็นอันนู้น
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อ๋อแต่เราไปตรงนู้นเราเห็นใช่ไหมอีกอันนึง
ไอ้น้อง
ทางไอ้ป้า
ไม่ใช่
อ๋อไม่อยู่นี่กันนะมันไม่ถึงที่
มันมันมันจะมีอยู่อันนึงเดี๋ยวผมแล้วว่าเฮ้ยมันจะลงมาเลี้ยวซ้ายบ่มันอยู่ซ้ายนี่แหละแต่เราไปตรงอันนี้แหละ
อ๋อ
แต่ผมแล้วจำได้ไหม
แต่ว่าน้องไปก้อยไม่เห็นอันนู้น
อ่าอันอันนู้นผมก็ไม่เห็น
อืมถ้าไปก้อยเห็นอันนู้นไปก้อยข้าอันนู้นนะแต่เราไม่เห็นเราก็เลยไปตรง
เราไม่เห็นเราเราเราเห็นอันนี้เราแรงว่า
ใช่
แล้วผมแรงขึ้นมาว่าเฮ้ยเราไปตรงนี้จริงหรือเปล่าอันนี้มันอยู่ซ้าย
อืม
อ่ะจับเลยไปจับเลย
ใช่ใช่ แสดงว่าพี่ต้องโพ่ผลทางแยะไปเนาะแต่แกก็พูดทุกเลยอันนู้นไง
เออแกทุกทุกในเส้นทางที่แกไปแต่เราไป
ใช่ แต่เราไม่เห็นอันนู้นเพราะมันมืด
อ่า
ถึงมันไม่เห็นมาเป็นทางกันนะทางนิดเดียวดูแบบ แล้วมันตามน้องป้ามันเหนือลงเลย งั้นแกเดียลงไปนั่งทีก็แล้วเออแกนี่นักแกนะแกนัก แกนักเรื่องติดนะ เทียบไม่ได้เลยเรื่องติดทางเนี่ยที่ร่างกันนำเอง มันคือความสุขของวุฒิใจ เลาะเรามาลงโบ <laughs> มิชชั่นสำเร็จยังวะที่ไหนป้า ไม่ได้อยู่กลางเลยบอก โอ้กลางเลยก็ลงเลย กลางเลยลงแล้วก็บอกมันกันละ
โมเดลที่เราไป
แต่ตรงนี้ไม่ต้องกดลงนะ
คุยกัน ตรงนี้
เรามาจากโน้น
เรานี่เราไปนู่นกันเฮ้ยท่านจะไปไหนล่ะ
ทางเดิม ไม่
เราทางนี้
เฮ้ย
เราต้องลงไหม
เราต้องลงเลย
เราลงทางนี้
เอาละ
ลงลงเลยเมื่อกี้เรามาจากทางนี้
แต่พอเราไปจากตรงนี้
เออเรามาทางนั้น
ปีไม่มาทางนี้ทีไง
แต่ว่าก็น่าคิดนะไม่ เพราะว่านี่มันเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหม
เอาไหมจ๊ะ
เออไม่อันนี้ก็มีได้จ่ายทุก
ลงมาจากทางนี้ พอว่าวุฒเพราะทางนี้เพื่อที่ไปทางนู้นแล้วถึงจะมาจากทางนู้นได้อย่างง่ายอ่ะ
เพราะว่าพี่วุฒิมาทางนี้เพราะว่าจนจะไม่โพกตรงโน้
อ๋อแสดงเมื่อ
จนจะ
นี่ก็เรียกแบบนี้ดิ
กี้พี่มาขึ้นเข้ามาถูกแล้วแล้วกันนั้น
เออ
ขึ้นเขาไหม
นะไม่ถูกไปทางเดิมไม่เดี๋ยวแล้วนะ
ไม่โทษมันไปทางเดิมเลยแล้วนะ
ไม่ช้าก็ถ้าไปทางนั้นเลยเราไม่มีทางไปทางอื่นได้แล้วเลย
ผมปลูก ผมปลูก ผมปลูกริบบิ้นครับ
เดี๋ยวเรามาทางนี้เหรอ
ใช่
แต่
ใช่
ค่ะ
ผมจำไม่ได้ครับ
เรามาจากนั้นโมเดล
ใช่เพราะว่าตอนสมมติเวลาตัวเองวิ่งมาใช่ไหม
เพราะตอนปลูกอะมันมันมืด ตอนปลูกมันมืดอยู่ใช่ไหม
ตัวเองต้องเลี้ยวถึงจะพูดแต่ตัวเองไปพูดอันนู้น
ให้พี่วุฒิ ใช่แล้วบอกให้พี่วุฒิผูก
อันนู้นมันอยู่ตรงนู้น
ผูกติดเล่นนี้เขาจะได้รู้ว่าไปเล่นนี้
พอตัวเองจะมาทางนี้ไม่ได้
ไม่เรามาทางนี้เรากับพวกตรงนี้ได้
ใช่
ไม่
นี่ไงเรือแบบนี้ไง
แกจะไปผูกนี้
น่าน้องมาทางนี้ไปกันเท่านั้นไป
ไม่ ถ้าแกจะมาผูกตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าไม่รู้ไปทางไหน
น้อง
แต่ว่าแต่เนี้ยสันนิษฐานแบบเนี้ย
ใช่ พอตัวเองพูดข้างนี้
แล้วเบอร์เนี้ย
เดี๋ยวดิ
ตัวเองมาจากนี่พูดข้าง
เดี๋ยวทำเดี๋ยว
พอเรา
นี้
ทำ
มาเราลง
เอามี
โมเรา
มีมีอะไรจะพูดไหมครับ
เออเพื่อนผูกติดใกล้วิ่งมาจ้างข้างนี้มันน้องเขาหวาใช่ไหมอ่ะจะมาพูดตรงนี้ไม่ใช่แต่ค่ะอันนู้นแล้วอ่ะ
น่าไปกันสองคนนะ ก็อันนี้แบบเรือแบบยังไง
เรามาจากทาง
เรามาจากดูนั่นเรียกมาดิ
เราแรกนึกว่ายาวได้ไหม
มันมีแขกได้ไหมเดี๋ยวอ่ะมี
เยะเละคนน้ำเทพีลงมานั่นแหละ
ซึ่งมันมี
นั่นคือเยะแล้ว
มีไม้ไผ่ด้วย
ไอ้นู่นข้างบนนู้นไม่ใช่ตรงนี้
น้องน้องมั่นใจทางนั้นใช่ไหม
อ่าโอเคตามน้อง
อ่าเดี๋ยวน้องไม้เนี่ย
เออไปไปไป
กูนำไม่
โอ้
เชื่อเนาะ
เออแบบนี้ต้องเปลี่ยนหัวหน้าแล้วเว้ย
ตกลง ตกลงคลิปนี้จบที่น้องอะไรนะมารินใช่ไหม
มาดิน
อันนี้คือเราเราเป็นผู้นำกลางกลางลำใช่ไหม
เราเปลี่ยนหัวหน้าไม่แล้วไป
มั่นใจไหม เอาซึ่งความเป็นจริงเลยพี่น้องว่าเวลาวิ่งมา วิ่งมาแล้วเราจะพูดทางนั้นก็ขึ้นมาจากนี้ นี่ไงน้อง
เราเจอหลักฐานแล้วครับ
ร่องได้ร่องไหนเลย มาไหม ก็ไม่มาเหรอ
เราเจอหลักฐานแล้วครับ
ไม่มาครูอันก็ไม่มาเหรอ
มามา
บอกแล้ว
อ๋อหนูว่าครูอันไม่มา
มาผี ผีพิษตั้งเกตสีเหลียวแล้ว พอไปถึงมันมีใยแมงมุมกัน เพราะว่าถ้าว่าปกติมันใยแมงมุมมันจะไม่มีพอเราวิ่งผ่านใช่ไหม
ครับเนี่ยตรงนี้เราเคยจุดท้ายรวมกัน
เออ
ถึงหมายหมายนี้เรากันกันเองว่าชาว
อืม
สถานการณ์บังเกิดไกด์ใหม่ครับ <laughs> แต่กลายเป็นอยู่ในครอบครัวนี้หมดเลย <laughs> ตอนแรกพ่อนำครับ ระหว่างทางลูกออกโรงแทนครับ แต่สุดท้ายแล้วจบที่แม่ครับ
สามียกบ้านไปรอแล้วใครเป็นผู้นำ
แม่ผู้ไม่ยอมครับ จนกว่าจะพบสัจธรรม
มือสายลูกขวาน
ฮะ
สายทุกหัวขวาน
มันมันริบบิ้นอะไรที่มีไหม
ตรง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 พี่ ไม่ไม่ตรงตรง
ตรงนี้ตรงนั้นนะ
จับตรงตรง
แต่โน่นหรอกเลยนะ
มันแก่ขึ้นไหมเนี่ย
จับแค่ตรงตรงตอนตอนนี้เรามาเราก็ยุดกันกันตรงนี้พี่ หา กันจนเจอ
อ่า อ่าเจอบ้านนี้มีโซลาร์เซลล์ทำได้เลย
จะตายเลยเชียว
ประสบการณ์ครั้งนี้เป็นไงบ้างครับพี่
สุดยอดค่ะ
สุดยอดครับ
ความไม่ลงนี่ไม่ใช่คือใช่ไหม
ระหว่างทางเป็นไงบ้างครับเส้นทาง
หลง
ลง <laughs> วิ่งยากวิ่งง่ายอุปสรรคเยอะไหมครับ
เอ่อวิ่งไม่เท่าไหร่แต่ว่า ผู้ชำนาญเส้นทางเขา ชำนาญเส้นทางมากเลย
ต้องบอกนะ
ตอนนี้กลับไปที่บ้านพี่วุฒิคงรู้แล้วใช่ไหมว่าใครเป็นผู้นำ
<laughs> พี่มาคิดไงถึงได้ตามครับ
อ่าผมตาม
ทั้งที่เคยรู้ประวัติอยู่
<laughs> คืออย่างนี้นะครับผมอ่าถ้าไปไหนเนี่ยอยากให้สาวหลงเนี่ยเนี่ยต้องพาไปที่แบบนี้ครับ
จะได้ใช้เวลาอยู่ด้วยนานๆ
<laughs> รับรองมันหลงแน่
หมายหมายถึงเราด้วย
<laughs> เราก็หลง
อาการหลงป่าจริงๆเขาเรียกว่าอย่างนี้
คุณอมรรัตน์มาเป็นผู้นำได้ไงครับคุณอมรรัตน์
เราต้องยึดมั่นในความคิดของตัวเอง
เออ
เราไม่ตามใคร
เออ
เออแต่ว่าชอบนะตอนแรกเห็นไหมที่แกบอกว่า
เราจำได้ว่าเราทางนั้นเรามา
เออที่แกทางไหนที่แกเร่งอย่างเดียวทางนั้น
เราจะไม่ซับซ้อน
ชัดเจนเลยที่แกว่าจะไปทำไมทางนั้น
นั่นแกพูดเองนะ
เออนั่นคือชัดเจนเลยมัน
แกพูดเองแกต้องจำได้อะ
แต่สุดท้ายแล้วก็ เราก็ ติดต่อหากันจนเจอ ตอนนี้ เวลา แปดโมงครึ่ง แสงแดดก็ จ้าเข้ามาหน่อย ในพื้นที่ของ คลองม่วงคลองสวนตรงนี้นะครับผมอาวนาง วันอาทิตย์ ก็บรรยากาศที่เราเห็นก็ อาจจะมี ช่วงที่มืดไปบ้าง หรือช่วงที่มีการ พูดคุยกัน ระหว่างทางไปบ้างเพราะเราหากันไม่เจอ เราก็มาเจอกันอีกทีหนึ่งก็ตอนที่ ลงกันแล้วแล้วก็ ติดต่อกันได้มาเจอกันจุดตรงกลาง แต่ก็นั่นแหละครับบรรยากาศเสน่ห์ ของการมา วิ่งในป่า ก็คือการแลกเปลี่ยน การถกเถียง ความจำ ของใครจะเป็นผลมากกว่ากัน ใครจะ memory เส้นทางในหัวตัวเอง ได้ดี ก็จะ ออกจากป่าก่อนเหมือนเรากลุ่มแรกสี่คนนี้ นะครับผม
ลงไปเลย เยอะจัง
ก็ในระหว่างทางก็ มีโอกาสได้ ใช้สเปรย์ออไรส์นะครับผม ออไรส์ Icing Spray ก็เป็นสูตรเย็น ที่ช่วยป้องกันอาการตะคริว นะครับผมแล้วก็ คลายความเมื่อยล้าของกล้ามเนื้อ มีความสดชื่นสูตรเย็นของสเปรย์ออไรส์เข้ามานะครับผมก็ช่วยให้เรานั้นได้ ทำกิจกรรมที่ต่อเนื่องมากยิ่งขึ้น ในระหว่างทางเองเราก็ จิบน้ำโพคาริสเวทไปด้วย ก็เป็น น้ำที่ อุดมไปด้วยแร่ธาตุ ที่ ช่วยลดอาการตะคริว และมอบความสดชื่นในการวิ่งอย่างต่อเนื่องมากยิ่งขึ้น นะครับ เมื่อสักครู่เราก็ได้ กินในส่วนของ ฟุตบอล รสมะม่วง กินระหว่างทางนั่งรอ ว่า เราจะไปต่อหรือไม่อย่างไร และอีกตัวหนึ่งที่เราได้กินมาก็คือ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมโกออนนะผมก่อนเข้านอนเมื่อเช้าเมื่อคืน ทุกครั้งที่เรา เข้านอน นะครับผมเราใส่นาฬิกาข้อมือ สิ่งที่จะเห็นความแตกต่าง ในค่ำคืนที่กินโกออนกับไม่กินก็คือ ช่วงระยะเวลาที่หลับลึก จะรู้สึกว่าวันไหนที่เรากินผลิตภัณฑ์อาหารเสริมโกออนเนี่ย การนอนหลับพักผ่อนของเรา จะมีช่วงเวลาที่หลับลึก มาก พอสมควร อย่างน้อยๆก็สองชั่วโมงต้องมีให้เห็นเข้านอนสี่ทุ่มใช่ไหมครับ สิบเอ็ด สิบสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณตีห้าเราต้องลุกขึ้นแล้วเพื่อมาทำกิจกรรมกันต่อ ก็ใน ห้าหรือหกชั่วโมงเราหลับเต็มอิ่มก็ สองชั่วโมงโดยประมาณก็ถือว่า เช้ามาก็เฟรช แต่หลังจากนั้นก็ต้องพักผ่อนกันตามปกติหมายถึงว่า อาหารการกินกิจวัตรประจำวันประกอบภารกิจ อาชีพ ของแต่ละคนกันต่อไป อาจจะมีช่วงที่ เงียบหลับบ้างเพื่อที่จะ เฟรชตัวเองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เข้าเส้นชัยลำดับที่สาม
มันยังไงครับพี่บาม
ฮะ
มันยังไง
มันยังไงคือคนพวกริบริบบิ้นอ่ะลงริบบิ้นตัวเองครับ
มันยังไง
เออเที่ยงตาอย่างท่อนไทยไปเลยใช่ไหมตอนนั้นณเวลาเรา
คนพวกริบบิ้นน่ะ
ยื่นรวมกันหมดเลย
ลงริบบิ้นตัวเอง
มันไม่เข้าใจซึ่งทางนั้นใช่ไหมมันลิปเบิ้ลมันอยู่ข้างนี้ซึ่งแกว่าแกมาจากภายนู้นซึ่งใคร
ผมได้ยินแล้วเสียงโกกันอ่ะ
ซึ่งใครน้องปามแกที่ข้ามมาซึ่งมาโพ่ลิปปิ้นขวางนี้ใช่ไหมน้องร้อนมันต้องโพ่ขวางแกเหลียวขวาถูกไหมอ่ะ
ผมก็เลยไม่
มันก็ต้องมาจากข้างนี้มันถึงโพ่รายแล้วไปรายอีกทีซึ่งแกว่าแกมาจากข้างนู้นซึ่งแกข้ามมาโพ่ขวางนี้เป็นไปได้คนเรา
ไม่กับพวกตามล่าที่เราไปเนี่ย
เออมันต้องคว้าคว้าคว้าไปใช่ไหมถ้าเหลียวคว้าแต่นี่คือหมายความแกต้องมาจากรายซึ่งแกโพ่ราย
ครับ
แกเที่ยงเราแกแกโพ่ค้างนู้น <laughs> เผื่อไปค้างนั้น
ได้ได้ได้ซ้อมฉายไฟไหม
ใช่กล้าปิกเลย
ภาพพลิกเลยมันฟางเหรอ
มันพรางก็คือไฟคนล่างนั้นมาเป็นเขาทรงผมใช่ไหม
อืม กับ
ไฟผมก็ทรงไปหน้าซึ่งเงาเรามันบัง
เงาเรา อ่า
ซึ่งจังหวะที่ว่าเหยียบลูกหิน ก็บุบเลย เนี่ยแคทอยู่นี่
พี่มาร์คโลกพี่มาร์คเลย เป็นดูน้องนับ <laughs> บ่งบอกถึงความว่า
ใครว่างยาไว้ขวดน้ำ
มันอยู่ในตกลงหรือเปล่าว่ากวดน้ำกัน
ก็มอบประสบการณ์ดีๆให้กับพวกคุณได้
พี่ไก่ไหนไม่ตามขวางนี้มาพี่ไก่ไม่เจือใช่ไหมพี่ไก่ไม่เจือก้อยใช่ไหม
เออ
อย่านับลาบเลย
ก่อนนี้ก็เป็นบรรยากาศทั้งหมดนะครับก่อนการวิ่งในเช้าวันนี้นะครับก็ อาจจะเป็น ข้อมูลเบื้องต้นที่ เหล่าบรรดานักวิ่งต้อง มีการอ้างอิงสนามการฝึกซ้อมให้ใกล้เคียงกับเส้นทางที่เรา จะเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งต่อไปครับ ดังนั้นนั้นในสายเทรลก็ สิ่งที่ควรจะ support ก็คือรองเท้า และความมั่นคงของข้อเท้าในการวิ่ง บนเส้นทางที่ไม่ราบเรียบมีกรวดหิน นะผมมีหลุมบ่อแอ่งน้ำพื้นผิว นุ่มลื่นแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ ก็ ปรับใช้ให้เหมาะสมนะครับผมก็คลิปนี้ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราได้สองช่องทางนะครับ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel ในชื่อเดียวกันครับผม Sport Science by Coach Son